สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ระดับชั้นป หก นะคะ เรามาทำในเรื่องบทที่เจ็ดกันนะคะ เรื่องรูปหลายเหลี่ยมนะ ข้อสองค่ะ บอกว่าแสดงวิธีหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมดังต่อไปนี้ค่ะ ให้น้องๆนะคะ เตรียมไม้บรรทัดมานะ และก็วัดนะคะ ด้านงอนอนะคะ ว่ายาวเท่าไหร่นะ เตรียมไม้บรรทัดมาเลยค่ะ วัดนะคะว่างอนอเส้นนี้ยาวเท่าไหร่นะคะ งอนอนะคะ ยาวเท่าที่ครูวัดหรือไม่ เป็นแปดเซนติเมตรนะคะ จากนั้นอ่ะครูขอขีดนะ แบบนี้นะ อืม และน้องๆค่ะวัดนะคะ เส้นนะคะ จอจานลากตรงมาค่ะ นะคะ มาตั้งฉากกับอ กับงอนอแบบนี้นะ น้องๆนะคะ ลองดูนะว่ายาวเท่าไหร่ ได้สองเซนติเมตรหรือเปล่า แล้วก็อีกเส้นหนึ่งค่ะ น้องๆค่ะ วาดแบบนี้ลากลงมาตั้งฉากกับลอลิงเลยนะคะ และยาวเท่าไหร่คะ ยาวสี่เซนติเมตรหรือไม่ อ่ะ น้องๆวัดในหนังสือน้องๆได้เลยจ้ะ น้องๆวัดในหนังสือน้องๆได้เลยนะ อืม จากนั้นนะคะ เราทำการแบ่งรูปสี่เหลี่ยมจากตรงนี้นะคะ รูปสี่เหลี่ยมด้าน อ่า ไม่เท่าตัวนี้ค่ะ ครูแบ่งมาเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปนะคะ นะ คือจากตรงเนี้ยเราสามารถนะคะได้สองวิธี วิธีแรกใช้ในเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าใช่ไหม เศษหนึ่งส่วนสองคูณ เส้นแยงมุม คูณ ผลบวกของเส้นกิ่ง หรือน้องๆนะคะ อีกวิธีที่สองค่ะ น้องๆจะคิดเป็นสามเหลี่ยมสองรูปแล้วมาบวกกันก็ได้ค่ะ นะ เอาเป็นสามเหลี่ยมสองรูปนะคะ แล้วมาบวกกันก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองวิธีเลยนะจ๊ะ เอาเป็นว่าสำหรับในคลิปนี้นะคะ ครูขอคิดแบบง่ายๆเลย เอาสองเหลี่ยมสองรูป สามเหลี่ยมนะคะ โทษค่ะ สามเหลี่ยมสองรูปนะคะ มาบวกกันนะ โอเค วิธีทำเลยนะเราจะแบ่งนะคะ เราจะแบ่งนะ แบ่งนะ จอนอ อ่า ลองอนะคะ เราจะแบ่งเจ้าสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยนะ จอ จอนอ ลองอ ตรงนี้นะคะ นะ เป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูป เป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปนะคะ อืม อันแรกนะ อันแรกนะครู อันนี้เป็นพื้นที่ที่หนึ่งละกันนะ อันนี้เป็นพื้นที่ที่สองนะ โอเค ก็คืออันแรกนะคะ สามเหลี่ยมอะไรเอ่ย นะ อันแรกนะ หนึ่งนะ สามเหลี่ยมอะไรคะ งอจอนอ แบบนี้เนาะ อ่า นะคะ มี มีฐาน ยาว นี่ค่ะ ฐานคือด้านนี้ งอนอนะคะ มีฐานยาว แปด เซนติเมตร สูงเท่าไหร่เอ่ย นี่ค่ะคือสูง สูง สอง เซนติเมตรนั่นเองค่ะ อ่ะ และต่อไปค่ะ เราก็หาพื้นที่เลยไหมอ่ะ พื้นที่นะคะของสามเหลี่ยมนะ งจนค่ะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานค่ะ ฐานก็คือแปดนะคะ แล้วก็คูณสูงก็คือสองค่ะ ตัดเลย ตัดตัดนะคะ ดังนั้นน้องๆตอบแปดทันทีเลย เป็นหน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะจ๊ะ ดังนั้นพื้นที่ที่หนึ่งนะคะ นะ ก็จะมีพื้นที่แปดตารางเซนติเมตรค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาหาพื้นที่ที่สองกันนะจ๊ะ สามเหลี่ยมอะไรเอ่ย งอนอลอค่ะ งอ นอลอ อ่ะ นะคะ ต่อนะ มีฐานยาวเท่าไหร่เอ่ย สังเกตค่ะ คือฐานอันเดียวกันนั่นแหละนะคะ มีฐานยาว นี่นะ ฐานก็คือเส้นเดิมค่ะ งอนอแบบนี้นะคะ มีฐานยาวเลยคะ แปด เซนติเมตรนะคะ สูง อ่ะ สูง สี่ เซนติเมตรค่ะ จากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พื้นที่สามเหลี่ยมนะคะ น งอนอลอนะคะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงค่ะ ตัดทอนเลยน้องๆ สองหนึ่งสอง สองสองสี่ เหลือแปดสองสิบหกนั่นเองค่ะ สิบหก ตารางเซนติเมตรจ้ะ ดังนั้น อ่ะ ดังนั้นเราเอาสามเหลี่ยมสองรูปนี้มาบวกกัน ดังนั้นนะคะ สี่เหลี่ยมนะ สี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย จงลนก็ได้ค่ะ นะ จงลน อ่ะ มีพื้นที่ มีพื้นที่ก็เอาแปดนะคะ มาบวกอะไรคะ สิบหก เนาะ เท่ากับ ยี่สิบสี่ นะคะ ตารางเซนติเมตรค่ะ เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ตอบเลยนะคะ ยี่สิบสี่ ค่ะ ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ น้องๆ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ